แก้วนางขวัญหรือว่าแก้วจอมขวัญนะคะ เม็ดนี้เป็นแก้วจากบ่อแม่วะ อำเภอเถิน จังหวัดลำปางค่ะ มีขนาดเม็ดอยู่ที่ 1.8 คูณ 2.4 เซนติเมตรค่ะ ลักษณะของเม็ดนี้นะคะ เราจะเจียเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ แต่ก็เป็นเจียนูนหลังเต่าเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมเท่านั้นเองค่ะ เม็ดนี้นะคะเหมาะสำหรับที่จะขึ้นเรือนเป็นกำไลข้อมือ หรือว่าจี้ห้อยคอจะสวยงามมากเลยค่ะ หรือว่าจะพกพานำติดตัวหรือว่าวางบูชาไว้ประจำบ้านประจำร้านก็ได้นะคะ เม็ดนี้มีเนื้อแก้วที่เป็นสีม่วง สีม่วงดอกตะแบกค่ะ สีม่วงเข้มๆนะคะ เรามาดูนะคะว่าแก้วนางขวัญมีอิทธิคุณแบบไหนบ้างนะคะ แก้วนางขวัญหรือว่าแก้วจอมขวัญนะคะ เป็นแก้วที่มีสีเข้มอ่อนได้หลายระดับค่ะ ยิ่งสะท้อนกับแสงนะคะ เราจะเห็นค่ะว่ามีประกายสีม่วงสะท้อนออกมา
เออทำไม ใช้ไม้พาย
ให้เห็นสวยงามชัดเจนค่ะ
ไอ้นี่ใช้จอบ
กล่าวว่าแก้วนางขวัญนะคะ จะให้คุณทางด้านจิตใจ ระงับความฟุ้งซ่าน บรรเทาความเจ็บปวดในจิตใต้สำนึก ทำให้มีสติปัญญาดี สมาธิสูง และยังช่วยเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมอีกด้วยค่ะ และยังให้โชคทางด้านความรัก การพบคู่ครอง หรือว่ามีคู่ที่เหมาะสมนะคะ รวมไปถึงความเจริญรุ่งเรือง เกียรติยศชื่อเสียง อำนาจวาสนาบารมีสูง ช่วยส่งเสริมให้ทรัพย์สินงอกเงยค่ะ ถ้าหากว่าท่านใดค้าขายนะคะ ก็จะมีการค้าขายที่ดีกว่าคู่แข่งค่ะ หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง ช่วยเรียกทรัพย์กักทรัพย์ ร่ำรวยทรัพย์สินเพิ่มพูน โชคลาภมั่งมีมั่นคง อยู่เย็นเป็นสุข มีเสน่ห์ เจรจาก็มักจะเป็นต่อค่ะ อีกทั้งยังมีเมตตามหานิยม แคล้วคลาด ป้องกันภัย และยังถือว่าเป็นแก้วที่มีอานุภาพในการปกป้องเจ้าของให้พ้นจากมนต์ดำอาถรรพ์ต่างๆอีกด้วยนะคะ ตำนานยังสืบทอดมาแต่โบราณอีกนะคะว่า แก้วนางขวัญหรือว่าแก้วจอมขวัญ เป็นแก้วที่นิยมนำไปถวายบูชาสักการะพระบรมสารีริกธาตุอีกด้วยค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบแก้วนางขวัญหรือว่าแก้วจอมขวัญ และสนใจเม็ดนี้นะคะ จะนำขึ้นเรือนกำไลหรือว่าจี้ห้อยคอ หรือว่าจะรับเป็นเม็ดก็ได้นะคะ ท่านสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ